ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะแม่และน้องชายก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังที่ชลบุรีแล้ว ตอนที่เขาขนของมาถึงบ้านก็ประมาณ6 โมงเย็น ซึ่งข้างๆบ้านของเขาก็ยังมีเพื่อนบ้านคนอื่นๆอยู่ และโจก็รู้จักกันทุกคน อยู่ๆเขาก็หันไปเจอกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่บ้านข้างๆ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องเกด ซึ่งก่อนที่จะไปกรุงเทพ โจกับน้องเกดเคยคุยกันอยู่ และโจเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ ตอนนั้นโจคิดในใจว่าไหนๆก็กลับมาเจอน้องแล้ว ตั้งใจจะถือโอกาสจีบน้องซะเลย โจเห็นหน้าน้องเกดเขาก็ยิ้มให้
ยืนทำอะไรอยู่เหรอ เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ่าอ่ะพี่โจ้ พี่มาทำอะไรเหรอ หนูไม่เจอนะพี่มาตั้งนานแล้ว
ตอนนี้พี่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว พ่อแม่เขาไปอยู่ชลบุรีกันหมด
อ๋อเหรอ
แล้วตอนนี้น้องเกดมีแฟนหรือยังเนี่ย
มีแล้ว แต่ก็เลิกแล้วพี่
โอ้โห แล้วมีคนดามใจหรือยังเนี่ย ให้พี่ทำใจให้เอาไหม
เขาพูดแซวน้องไปว่า เพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่ดามใจให้ น้องเกดไม่ได้ตอบอะไร เธอได้แต่ยิ้มเขินๆหมู่บ้านของโจ้จะมีศาลากลางหมู่บ้านอยู่ศาลาหนึ่ง ซึ่งข้างๆศาลาก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่ๆที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กคอยปกคลุมตัวศาลาอีกทีโจได้พาน้องเกดไปนั่งคุยที่ศาลา เพราะศาลาก็ไม่ได้ห่างจากบ้านของพวกเขามากนัก ระหว่างนั้นโจก็พยายามพูดจาหวานล้อมน้องเกด เขาพยายามใช้คำพูดทำจาเพื่อที่จะให้น้องยอมเล่นด้วย ซึ่งน้องเกดก็ไม่ได้มีท่าทางรังเกียจโจ เหมือนน้องเองก็จะชอบโจเหมือนกัน โจดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่า เขาก็ได้เดินไปส่งน้องเกดที่บ้าน เพราะกลัวว่าปณีจะเป็นห่วง จากนั้นเขาก็เข้าบ้านไปทำธุระส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวจนเสร็จ อยู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เห็นว่าเป็นป้านียืนอยู่ ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไร เขาก็ยกมือไหว้ป้า
สวัสดีครับป้านี
ป้ามีเรื่องอยากจะขอโจ้หน่อย อย่าไปยุ่งกับไอ้เกดมันเลย เพราะไอ้เกดมันเพิ่งอกหักมา ป้าไม่อยากให้ลูกสาวป้าเสียใจ
โจได้ยินแบบนั้นเขาก็รับปากป้าไปส่งๆว่า ครับป้านี ผมไม่ยุ่งหรอกครับ พอเช้าวันนั้น โจก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจะเตรียมตัวไปทำงานแต่เช้า พอเปิดประตูออกไปก็เห็นว่าน้องเกดยืนอยู่ที่หน้าบ้าน โจเลยยกมือทักทายเกดพร้อมกับบอกว่า เกด เดี๋ยววันนี้พี่เลิกงาน เราไปคุยกันที่ศาลาเหมือนเดิมนะ น้องเกดก็ยิ้มให้แล้วก็รับปากโจ้ไป
พี่โจ้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้า
นิดเดียวเอง
ไปทำงานได้แล้ว
หลังจากที่โจ้เลิกงาน เขาก็รีบกลับมาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเพื่อไปรอน้องเกดที่ศาลา เวลาตอนนั้นก็ประมาณ1 ทุ่ม แต่เขาก็ยังนั่งรอจนเวลาผ่านไปเกือบ3 ทุ่มกว่า โจ้คิดในใจว่าน้องเกดคงไม่มาแล้ว เขาตั้งใจจะเดินกลับบ้านแล้วค่อยนัดน้องเกดใหม่อีกที แต่ระหว่างที่เขากำลังจะลุกจากศาลา ก็เห็นเป็นเงาดำๆเงาหนึ่งกำลังเดินมาที่ศาลา แต่พอร่างนั้นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ก็เห็นว่าเป็นป้านีที่เดินตรงมาหาเขา พอมาถึงหน้าโจ้ ป้านีก็ไม่รอช้า แกตะคอกด่าโจ้ทันที กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับลูกกู กูเตือนมึงแล้วใช่ไหม ทำไมมึงยังจะนัดให้ลูกกูมาเจออีก ลูกกูเพิ่งเจ็บมา มึงไปยุ่งกับคนอื่นเลยนะ อย่ามายุ่งกับลูกกู แล้วอย่าให้กูรู้อีกนะ แต่พอถึงบ้านก็ได้ยินเสียงน้องเกียรติทะเลาะกับแม่เสียงดังอยู่ข้างใน แม่ก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนั่นแหละ ใครจะยุ่งกับเกียรติก็ไม่ได้ แม่ก็เที่ยวไปมีปัญหากับทุกคน พอโจได้ยินแบบนั้นก็เห็นว่าเรื่องมันเริ่มบานปลาย ตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งกับน้องเกดแล้วเพราะไม่อยากมีปัญหา พอเช้าวันถัดมาโจกำลังจะเดินทางออกไปทำงาน ก็เห็นน้องเกดยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน แต่โจก็พูดไปตรงๆเลยว่า
เกต พี่ขอพูดตรงๆนะ
พี่โจ้มีเรื่องอะไรเหรอ ตอนนี้ เกดงงไปหมดแล้ว
ถ้าป้านีเขาไม่ชอบพี่ขนาดนี้ พี่ไม่ยุ่งกับเกดดีกว่า ป้านีเขาคงไม่ชอบพี่จริงๆแหละ พี่ยังไม่ทำอะไรให้เลย
พี่พูดอะไรของพี่ แม่เกด เขาตายแล้วนะ
<laughs> ตลกแล้วเกด
แม่เกด ตายได้หลายเดือนแล้วนะ
โอ้ <laughs> เมื่อคืน พี่ยังคุยกับป้านีอยู่เลย อ๋อเมื่อคืน ป้านีมาหาพี่ที่บ้าน
แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่กล้าไปดู ที่วัดไหมล่ะ
<laughs> ได้สิ พี่อยากจะรู้ว่าเกดจะโกหกพี่ไปถึงไหนเนี่ย
เกดก็เดินนำหน้าโจ้ไปที่เจดีย์สำหรับเก็บอัฐิอันหนึ่ง ที่อยู่ด้านหลังวัด แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมืดมากๆทำให้มองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด เกดไปยืนอยู่ที่ด้านข้างเจดีย์แล้วก็บอกโจ้ว่า
ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ลองเอาไฟฉายส่องดูสิ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ป้านีตายจริงๆเหรอ
ตอนนี้โจถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูก เขารู้แล้วว่าเขาเจอดีเข้าให้แล้ว ป้านีน่าจะเป็นห่วงเกดจริงๆถึงได้มาหลอกเขาแบบนี้ ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับบ้านไปก่อนเพราะเขาเองก็เริ่มกลัว วิญญาณป้านีก็มักจะเข้าฝันแล้วก็ด่าเขาในฝันทุกครั้ง บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกกู ซึ่งตอนแรก โจก็คิดว่าเขาน่าจะคิดมากไปเอง แต่พอเป็นแบบนั้นอยู่หลายๆวันเข้า เขาเองก็เริ่มกลัวจนเขาไม่คุยกับน้องเกดอีก
ป้านีครับ ผมไม่รู้จริงๆอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ
เอาไอ้โจ้ นี่เอ็งมาทำอะไรเนี่ยหายหน้าหายตาไปตั้งนาน
ผมมาไหว้ศพป้านีครับลุงชวน พอดี ผมเพิ่งรู้ว่าแกตายไป แต่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันตายได้2 เดือนแล้ว ก็มันดันได้แขวนคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านเองนั่นไง
ข้างบ้านผมเลยเหรอ ผมขอถามอะไรอีกได้ไหมลุงชวน แล้วทำไมป้านีเขาถึงแขวนคอตายครับลุง ป้านีเขาไม่เป็นห่วงเกดเหรอที่เกดต้องอยู่คนเดียว
นี่เองไม่รู้อะไรเลยเหรอ ก็ที่มันแขวนคอตาย ก็ที่เดียวกับที่ไอ้เกดมันแขวนคอตายนั่นแหละ
อะไรนะลุง
เกดผูกคอตายก่อนป้านีได้2 เดือนเพราะว่าเกดมันมีแฟนแล้วป้านีก็ห้ามไม่ให้ทั้งสองคบกัน จากนั้นเกดมันก็ผูกคอตายประชดป้า หลังจากนั้นป้านีก็ทำใจไม่ได้ก่อนจะผูกคอตายตามตรงที่เดียวกันได้พาโจไปที่เจดีย์เก็บกระดูกของป้านีโจเห็นแบบนั้นก็ถึงกับเขาอ่อน พอรูปที่อยู่ข้างหน้าเจดีย์คือรูปของเกดจริงๆเขาไม่ทันได้สังเกตตอนดูเจดีย์นี้เลย หลังจากวันนั้น โจก็รีบย้ายบ้าน แล้วก็ย้ายข้าวของออกไปอยู่ที่ชลบุรีกับพ่อและน้องชายทันที และบ้านหลังนั้นเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โจได้เล่าให้คุณอามฟัง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ